ถ้าแฟนของคุณมีมือที่3แต่คุณอยากไปต่อ คุณต้องจำไว้ว่าคนพูดตรงมักเท่ากับคนโดนทิ้งหนูต้องพูดตรงๆทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้หนูต้องพูดทั้งหมด ปรากฏว่าอะไรครับการที่บอกว่าพูดตรงๆเนี่ยไม่ผิดครับแต่บางครั้งการพูดตรงๆกับการพูดไม่ถนอมน้ำใจกับการพูดประชดประชันกับการพูดแบบไม่มีมารยาทมันใกล้เคียงกันหมดเลยครับเพราะเนี่ยคุณจะมักจะเห็นว่าคนพูดตรงๆจะเท่ากับคนโดนทิ้งแต่ครับคนที่พูดเป็นครับเท่ากับโดนไล่ล่าครับสมองนี่มันมี3ส่วนครับส่วนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของเหตุผลครับสมองส่วนนี้ไม่ชอบอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นข้อมูล2ครับสมองอารมณ์ครับสมองส่วนอารมณ์เป็นสมองอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ชอบอะไรก็ตามแต่แบบตรงๆที่ไม่มีการบิ้วอารมณ์กับสมองส่วนที่3ครับเราเรียกว่า reptilian brain หรือสมองสัตว์เลื้อยคลานครับสมองส่วนนี้เป็นสมองเห็นแก่ตัวสมองส่วนนี้เป็นสมองปกป้องตัวเองสมองส่วนนี้ไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายเราสมองส่วนนี้เป็นสมองที่รักษาชีวิตของเราไว้มีอะไรตกลงมาเวลาคุณเห็นคุณก็จะกระโดดหลบโดยที่ไม่ได้ใช้สติเพราะมันมีสมองส่วนนี้เป็นสมองส่วนคุ้มกันเพราะงั้นเนี่ยจำไว้ครับว่าพูดตรงมันเท่ากับโดนทิ้งพูดเป็นเท่ากับโดนไล่ล่าเพราะอะไรครับเพราะมีศิลปะคนพูดเป็นเขาเรียกว่าคนมีศิลปะการพูดครับพูดโน้มน้าวใจสมองให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าโง่ครับถ้าทิ้งเราไปหรือโง่ครับถ้าคบกับมือที่3ครับเพราะมือที่3จะเท่ากับภัยร้ายครับมันต้องมีศิลปะ แล้วถ้าเกิดว่าพูดเป็นเนี่ยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะหนูควรจะพูดยังไงเช่นสมการคือการไม่ต้านเห็นด้วยแล้วบวกด้วยการเป็นภัย การไม่ต้านเช่นไรครับอันนี้ในเคสของคนที่เขาเปิดตัวมือที่3อย่างชัดเจนแล้วนะครับมีมือที่3คุณแค่บอกว่าฉันเข้าใจว่าการที่คุณไปมีมือที่3เพราะบางครั้งเนี่ยฉันเองก็เป็นคนผิดบางครั้งเนี่ยฉันเองเนี่ยก็เป็นคนที่พูดลบๆแย่ๆกับคุณเอาแต่ใจตัวเองกับคุณมากจนเกินไปการไม่ต้านครับการบอกว่าเราเนี่ยโอเคเรามีส่วนผิด เวลาคุณไม่ต้านเนี่ยอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเป็นมิตรคุณมากกว่าครับ และมันจะเปิดใจครับ หลังจากนั้นคุณเห็นด้วยครับบอกว่ามันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเวลาคุณไปอยู่มือที่สามคุณจะได้ผ่อนคลายรีแลกซ์คุณจะได้มีเวลาอยู่กับตัวเองทบทวนอะไรก็ตามแต่นะครับอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเข้าใจเขาครับมันจะยิ่งเป็นมิตรมากขึ้นครับและอันที่4ครับบอกว่ามือที่3แต่ต้องระวังนะว่ามือที่3นี่มันเป็นภัยยังไงสมการนี้สำคัญครับพอคุณเปิดใจให้คนมันอยากฟังสิ่งที่คุณพูดได้แล้วเนี่ยคุณต้องหาจุดที่เขาแคร์ที่สุด ในชีวิตครับครูคมมีบางเคสเช่นแฟนเป็นผอ.คบกับข้าราชการในที่เดียวกันครูคมให้เขาไป list มาว่าเอ้ยสิ่งที่เขาแคร์มากที่สุดคืออะไรการงานตำแหน่งคนกว่าจะได้ตำแหน่งมันโอ้โหนะครับยากนะครับเพราะเนี่ยสิ่งที่เขาแคร์คือตำแหน่งใช่ไหมคุณต้องเอามาผูกกับมือที่3ครับว่ามือที่3มันมีโอกาสยังไงที่จะทำให้ตำแหน่งเนี่ยพังพินาศครับเช่นแต่พี่ต้องระวังนะตอนนี้พี่อาจจะให้เงินให้ทองเขาต่างๆพวกนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่ระวังนะวันหนึ่งที่พี่ไม่ให้เงินแล้วเขาเอาไปโพสต์วันนั้นพี่ลองคิดดูว่าตำแหน่งของพี่ จะสั่นคลอนไหม คุณเชื่อไหมครับเวลาคุณพูดลักษณะนี้ตอนแรกมันจะดูเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้แคร์อะไรเยอะแยะมากมาย ตอนแรกมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ คุณมาพูดอะไรเนี่ยนะครับแต่คุณเชื่อไหมครับ เวลาคุณหว่านเมล็ดพันธุ์ลงใน reptilian brain เนี่ยสมองส่วนนี้มันเป็นสมองผลิตความกลัวครับเมื่อคุณใส่สารตั้งต้นวันละ1ครั้งค่อยๆหว่านเมล็ดพันธุ์ความคิดลงไปครับสักพักกับสมองส่วนนี้จะรู้สึกว่ามือที่3คือภัยร้ายของชีวิตแล้วเขาจะเริ่มหงุดหงิดกับมือที่3แบบง่ายๆนะครับมือที่3เวลาทำอะไรเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยน่าเบื่อน่ารำคาญโดยที่เขาไม่รู้ตัวครับเพราะอะไรครับเพราะคุณแอบหว่านล้อมสมอง reptilian brain หรือสมองสัตว์เลื้อยคลานคุณแอบทำให้สมองส่วนนี้ผลิตความกลัว พอสมองเริ่มผลิตความกลัวเนี่ยเขากับมือที่3จะเริ่มเกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ผู้คมมี7วิธีครับทำให้คนเจ้าชู้เนี่ยเห็นค่าในตัวเราครับให้พิมพ์รหัสครับ ชนะเจ้าชู้ครับ คุณจะได้ทั้ง7วิธีการนี้ไปครับเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับ เฉพาะ 5 ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ คือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่ 3 ครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่ 3 อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ 7 จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ 1 เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ